หลายคนคิดว่าชีวิตของเราไม่ไปไหนสักที หรือว่าประสบความสำเร็จยาก อาจจะขึ้นอยู่กับโชคชะตา หรือว่าขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ที่เราไม่มีเลยหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วครูเกรซอยากจะให้คุณลองใช้ 5 ข้อนี้สังเกตดูว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ นั่นก็คือข้อแรกนะคะ คุณเป็นคนที่มีความกลัวอยู่ลึกๆในใจหรือเปล่า อย่างเช่น กลัวว่าคุณจะล้มเหลว กลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือว่าคุณอาจจะกลัวว่าคุณจะประสบความสำเร็จ มีคนแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกลัวอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่ครูอยากจะแนะนำให้คุณทำนั่นก็คือว่าการเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า ให้คุณลองเผชิญความกลัวเล็กๆในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าให้คุณลองคิดว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ในสิ่งที่คุณคิด หรือคุณกลัวที่จะลองทำเนี่ย ลองทำดูแล้วคุณลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันน่ากลัวที่สุดที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ถ้าคุณทำมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่แย่ที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร บางทีคุณคิดไปแล้วอะพอคุณคิดว่าสิ่งที่แย่มันจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย บางทีคุณอาจจะสังเกตตัวเองได้เลยว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลย ในสิ่งที่คุณกลัวอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณลองฝึกแบบนี้ก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะคะ ข้อที่ 2 เปลี่ยนจากการคิดลบๆเป็นการเชื่อมั่น บางคนชอบที่จะคิดลบกับตัวเอง หรือคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคะ ให้คุณลองที่จะ positive thinking นะคะ แล้วก็พูดใช้ self talk positive ในการพูดชื่นชมตัวเองนะคะ นอกจากการพูดชื่นชมตัวเองแล้วเนี่ย คุณยังสามารถใช้วิธีที่แวดล้อมตัวคุณกับคนที่เป็นพลังงานบวก หรือว่าส่งเสริมคุณในทางที่คุณคิดได้นะคะ เพราะว่าบางคนแวดล้อมตัวเองกับความเป็นไปไม่ได้ คุณแวดล้อมตัวคุณกับคนที่ชอบพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณก็เลยกลัวและคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณย้ายตัวเองนะคะ ไปฝั่งคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีแต่ความเป็นไปได้นะคะ สิ่งนั้นมันก็จะง่ายขึ้นทันที ที่ 3 ก็คือเปลี่ยนจากการรอให้ perfect เป็นการเริ่มลงมือทำนะคะ เริ่มลงมือทำอะไรก็ได้ เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ เวลาที่คุณเริ่ม action อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนเสมอ เพราะว่าคุณได้เปลี่ยนโฟกัสนะคะ จากการที่คิดว่ามันต้อง perfect คิดว่ามันต้องดีขึ้น คิดว่ามันต้องนั่นต้องนี่นะคะ พอคุณได้เริ่มลงมือทำมันจะหนทางมันจะค่อยๆเปิดออกนะคะ มันจะทำให้คุณค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ ให้คุณเนี่ยโฟกัสจากการที่กลัวเปรียบเทียบ หรือว่าคิดฟุ้งซ่านอะไรก็แล้วแต่มาเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าคุณลงมือทำเหมือนข้อที่แล้วใช่ไหมถ้าคุณลงมือทำเนี่ยคุณก็เท่ากับว่าได้พัฒนาขึ้นนะคะ คือเวลาทุกครั้งที่คุณลงมือทำคุณก็จะสามารถบอกตัวเองว่ามันต้องดีขึ้นนะคะ เท่ากับว่าเราได้พัฒนาตัวเอง เมื่อเราพัฒนาตัวเองค่ะ มันก็จะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งก็ข้อที่ 5 นะคะ เปลี่ยนจากคำที่คุณเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นข้ออ้างต่างๆนะคะ ที่คุณจะไม่ทำมันมีข้ออ้างเยอะมากเลยในโลกใบนี้นะคะ เปลี่ยนจากข้ออ้างมารับผิดชอบต่อตัวเองนะคะ เวลาที่คุณหยุดข้ออ้างทั้งหมดแล้วคุณรับผิดชอบต่อความสำเร็จของตัวเองนะคะ นั่นแปลว่าคุณจะเริ่มเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณ คุณจะเริ่มพัฒนาตัวเอง คุณจะเริ่มเอาตัวเองไปแวดล้อมกับคนที่สำเร็จและสนับสนุนคุณได้ คุณจะเริ่มเสพสื่อที่มันประเทืองปัญญาคุณมากขึ้น ทำให้คุณสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ